มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ ผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับ ในตัวตนของผมอะผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องท่านตัดสินมาแล้ว แล้ว เขาเป็นตุลาการที่มีความรู้ความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับก็ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะผมยืนยันนะครับ ไม่ใช่ว่าผลออกมาแล้วเป็นที่ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ แล้วก็จะไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือวางยาไม่มีผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ
นายกตัดสินใจคนเดียวใช่ไหมคะกับการที่ให้คุณอภิสิทธิ์มาเป็นว่า
ท่านนายกฮะ
พรุ่งนี้เราไม่อยากกลับไปอีกแล้วครับนะครับผมได้แถลงชี้แจงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างอยู่ใน closing statement แล้วเป็นเรื่องที่ผมได้ อยากจะพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านตุลาการทุกท่านเองก็มีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ตัดสินเบสออนข้อมูล นะครับอย่างที่ผมเรียนยืนยันนะผมก็น้อมรับคำตัดสิน
ตอนนี้เท่ากับนายกแบบปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าบอกว่าโอเคพอไปที่สถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมันอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
หรือยังห่วง
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การเมืองดำเนินไปตามวิถีของมันมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะว่าความกังวลอย่างที่บอกอะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมือง นะครับหลายๆเรื่องนะครับ
ส่วนตัวนายกมองว่านายกคนต่อไปควรมาจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ผมไม่ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีแล้วผมไม่ได้เป็น สสแต่ผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่และยัง นะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปพูดคุยกันผมไม่อยากจะกดดันใครทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวหาว่าแบบถ้าเกิดหลุดตำแหน่งแล้วจะมาบอกว่าใครควรจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดออกทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดออกมันได้ผมอยู่ต่อผมก็ทำงานต่อถ้าไม่ออกมาให้ผมทำงานต่อก็แสดงว่าผมก็ไม่ควรที่จะต้องมา กดดัน ว่าที่นายกคนต่อไปว่าจะเป็นใครหรือมาจากพรรคไหน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ